สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผม รองทรงสูงสั้นนะ หยดน้ำมันก่อนนะครับ สักสองหยด แล้วก็เปิดเครื่องหน่อย สั้นๆกินเกรียนไหมหรือเอาแบบธรรมชาติ
เอาสั้นกินนะครับ
สั้นเกรียนไปเลยนะ
ครับ
โอเค มาดูว่าจะตัดยังไงนะครับไม่ยากนะ เราจะตัด แบ่งผมออก ประมาณนี้ความสูง จวดเลยแนบยกลอยขึ้นไปเลยเนี่ย ตัดไปก็เจอแต่ผมขาว สั้นไปเลยนะครับ แล้วเราก็ตวัดตวัด ให้มันขาวสักนิดหนึ่งอ่ะ นะตัวเนี้ยนิดเดียว ลองทรงสูงแต่ขาวนิดเดียว สไลด์ไปเลย ขาวไปเลย เปิดทรงเรียกว่าเปิดทรง แล้วก็เราก็ตวัดขึ้นนิดเดียว นิดเดียว ข้างหลังตวัดขึ้นเยอะหน่อย แล้วเราก็สไลด์ขึ้นไปเลยเนี่ย สไลด์ไปเลย รองทรงสูงสั้น สั้นแล้วก็ใส่ขาวให้เขาสักหน่อยปกติเขาก็ขาวอยู่แล้ว นะ ก็ตวัดขึ้นไปเนี่ย กำหนดความขาวนิดเดียว ไม่ต้องเยอะ สไลด์ขึ้นไปเลยนะ มีแนบยกลอย แล้วก็สไลด์หวีขึ้นไปเลยเนี่ยสไลด์ไปเลย นะ เราต้องให้หวีขึ้นก่อนนะแนะนำนะ แล้วก็ตวัดขึ้นไปเลยเนี่ย มีแนบยกลอย แนบยกลอยลอยลอย ตวัดความขาวขึ้นมานิดนึง แล้วก็จวดจวดไปเลยนะ เงยหน้าขึ้นครับ เนี่ยกรอบทรงอยู่นี่ แนบผมก็จวดจวดจวดไปเลยนะ เนี่ย สไลด์ไปเลยแล้วก็ ตั้งหวีขึ้นแล้วก็จวดเลย มันหนา เลยหวีก็จัดเลย แนะนำให้ใช้หวีสีอะไร สีชมพู นะครับสีอะไร สีแดงสีเขียวอย่างเงี้ย มันจะทำให้การ มองเห็นเส้นผมอ่ะมัน มันอะไร มัน เห็นชัดนะ นี่นะ มาปาดออก นะครับปาดออก ทีนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ เราใช้ ศูนย์จุดห้า นะ สไลด์ ให้มันกลืนๆนะตวัดขึ้นไปเลย กลืนๆตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปให้มันกลืน ตวัดขึ้นไป มีมีแต่ขาว ลองฟันก็ยังขาวเลย หาความนวลยาก ตัวนี้ตัดไปเนี่ย ข้างหน้าผมเอาสั้นเลยนะประมาณนี้นะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ จวดเลย นะครับเลยสองนิ้วตัดเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สองเนี่ย แถวที่สามเนี่ย แถวที่สี่ เลยสองนิ้วตัดทิ้ง ผู้ที่มีความชำนาญกรรไกร ตัดเบสิกชำนาญแล้วเนี่ย พอเราใช้อะไรเจ้า clipper ปัตตาเลี่ยนซอยผมมันก็จะง่าย เหมือนกับเราทำกะเพราอ่ะ ทีแรกเราต้องเจียวหอมเจียวกระเทียมให้มัน ให้มันหอมก่อน แล้วค่อยลงวัตถุดิบใช่ไหม ลง เนื้อลงหมูลงไก่ แต่พอเราชำนาญแล้วเนี่ยเราสามารถ ผสมอัตราส่วนเท่ากันแล้วลงทีเดียวเลยปึ๊บ แล้วผัดไฟแรงๆทึบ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  อร่อยเหมือนกัน นะข้างหน้าเนี่ย เงยหน้าขึ้นจวดเลย จวดเลยเนี่ยตัดตัดเลย นะสำหรับคนที่ ไม่ซีเรียสเรื่องอะไรความสั้น นะ แล้วก็จวดจวดจวดเลย นี่เอาไว้หวีซะหน่อย เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น สไลด์สไลด์สไลด์ นะประมาณนี้ เห็นไหมแค่นี้ มาดู ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเป็นทรงแล้ว หรือเรื่องของอะไรเรื่องของ ทำให้บาง เนี่ยบางสับให้บางเนี่ยเนี่ย สับ deep cutting เข้าไปเลย deep cutting เข้าไปเลยเนี่ยเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น เออหน้าหน้าขึ้นเยอะๆนี่แค่นี้ ด้านข้างอาจจะต้องสับให้บางนิดนึง นิดนึงนิดนึง นะ ตัดให้มันง่ายๆไว้ สับให้มันกลืนๆระหว่างผมขาวผมดำ ให้มันกลืนๆชมแล้วก็ ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะอย่าชมเฉยๆวิจารณ์ด้วยคำสุภาพนะครับช่างใหญ่อ่านทุกคอมเมนต์นะ นะครับ ใครปากดีก็มาช่วยช่างใหญ่สอนด้วยมาช่วยถือคลิปวิดีโอเนี่ยมาช่วยถ่ายด้วย นะ เนี่ยตัดแค่นี้ก็พอ สำหรับซาลอนก็ลูกค้าไปอะไรเอาลูกค้าไปสระ บาร์เบอร์ก็ลูกค้าไปโกนหนวดโกนเครากันขอบกันจรนะ นะ แล้วก็ ดูตรงไหนตรงที่มันยังดูมันยังยาวอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยยังยาวอยู่ ยาวคืออะไร ในส่วนของขมับตัวเนี้ย แล้วก็ใช้หวีนะครับ ตัดเข้าไปอีกสักสองมิล นะครับตรวจ ตรวจดูเนี่ย อย่างนั้นขึ้นนิดนึง ใกล้เคียงกันแล้วเป๊ะ เป๊ะก็พอ ครับเข้าไปดูคลิปเต็มนะครับใน ช่องของ YouTube กำเนิดซาลอนนะครับสอนตัดผมฟรีนะ นะครับในส่วนของ Facebook Facebook Fanpage ก็ จะตัดให้ดูเป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จนกว่าจะหมดคลิปนะ ขอบคุณนายแบบที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ววันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย